มะม่วงนี่2 วันก็หมดแล้วมั้งอะ
3 วันเนี่ย
นะ
เช้าสองเย็นสอง
โอ้โห ไก่5 วัน ลูกนะ
30 ลูก
30 ลูก
แผงหนึ่งอ่ะ
แพง
ไหนต้องถูกลอตเตอรี่เท่าไหร่ถึงจะพอ
18 ล้าน
18 ล้าน ได้ถ้าได้18 ล้านจะไปใช้อะไร
นะถ้าบางอยู่ตรงนี้นะผมจะให้ตังค์30,000
30,000ไม่เอาส่วนตัวก่อนตอนนี้จะ18 ล้านจะหยุดทำงานเหรอ
หยุดปีหนึ่ง
อ๋อหยุดทำงาน1 ปี
ลาออกเลยนะ นั่งนอนอยู่บ้านนั่งคิดว่าทำอะไรดี
อ๋อ
เปิดร้านแบบเซเว่นเงี้ย
อ๋อ
แบบประชารัฐเนี่ย
ต่างจังหวัดเลยเหรอ
ที่กรุงเทพนี่แหละ เปิดห้องหนึ่งเลย อีกอย่างหนึ่งเปิดขายอะไรว่าก๋วยเตี๋ยว ข้าวหมูแดง อะไรพวกเนี้ยข้าวมันไก่อะ
ชอบ
มันมีคนให้สูตรอยู่ คนจีนอ่ะ เขาบอกถ้าดื้อเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะข้าวมันไก่อ่ะหรือมาหาอ้วนเลย จะบอกสูตรให้
มีสูตรแล้วใช่ไหม
เขาไปหาเขา
อ๋อ
เขาบอกใช่เปิดนะเขาไม่ให้ใคร เขาขายจนรวยอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
40 ปีที่เยาวราชนะ ข้าวหมูแดงอ่ะทำได้ไหม ข้าวหมูแดงก๋วยเตี๋ยว หมูตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่อง แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวอะไรอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋น ข้าวมันไก่ ให้สุดเลย ถ้าจะเปิดร้านนะให้ว่าถูกลอตเตอรี่ที่ 1นะ18ไม่5 ใบก็3 ใบอ่ะ ถ้า5 ใบได้30 ล้านเดี๋ยวให้ตังค์30,000
ตั้ง30,000
อันนี้ให้30,000
ให้คนละ 30,000
ถ้าอยู่ตรงนี้นะ ภายในปีนี้นะ
ภายในปีนี้
ภายในปีนี้นะเขาบอกภายในปีนี้นะเขาบอกผมถูกหวยภายในปีนี้
ต้องภายในปีนี้
ให้ทุกใจเลยใช่ไหม
ไม่เกิน ให้รวยเลยอ่ะ18 ล้านก็ให้คน30,000พูดไว้ตรงนี้นะ พูดแล้วไม่กลับคำ
จะกลับความไงผมถ่ายวิดีโอไว้
18 ล้านมีอันนี้ให้ไม่ได้โอ้หวานอยู่แล้วนะ ผมบอกแม่ค้าตรงนี้นะ ถ้าผมถูกลอตเตอรี่ที่ 1ไม่5 ใบก็3 ใบ18 ล้านนะหรือ30 ล้านนะ ผมจะเหมาร้านนี้ร้านขาย กรุงศรีอ่ะไก่ย่างอ่ะ3 วัน ทุกวันวันเว้นวันวันเว้นวัน แล้วแจกเข้าแถวเลยแจก แล้วแจกเด็กๆตรงเนี้ยคนละ100อ่ะ แจกไปเลย50,000
ลองเข้าไปนะลองได้
ครบ50,000แล้วเลิก แล้วผู้ใหญ่ไม่แจกเลย ผมแจกเฉพาะเด็กอะที่เดินมา คนละ100เลยผมไม่ต้องเอา50 บาทอะถ้าถูก30 ล้านนะ100เลยอย่างนี้เลยนะแจกแป้ง3 วัน แจกวันละ30,000 3 วัน บอกร้านเนี่ยร้านนี้เองผมเหมาบอกเอ้ยถูกนะเอ้ยเหมาร้านอ้วนด้วยนะได้ ถ้าถูกนะให้30,000ให้30,000อันนี้ปีนี้นะอยู่ตรงนี้นะอย่าย้ายไปไหนนะ
แต่ผมย้ายก็อดเลย
ถ้าย้ายอดเลยนะ อะไรเนี่ย มีโชคตั้งแต่16 เมษายน ยัน16 ตุลา ช่วงนี้ หมอดูบอกว่าช่วงนี้ เขาทำนายผมไม่นานแล้วรู้ว่าเขาทำหมอดูสินแสเป็นพราหมณ์อ่ะ เขาทำนายผมไม่นานแล้ว แล้วปี56อ่ะ วันนั้นเป็นวันอะไรว่า พอทำตรุษจีนเสร็จผมออกจากบ้านเลย ไปน้อมจิตอ่ะ ตรงบางกะปิอ่ะ ให้หมอดู เอา300อ่ะ บอกวันเดือนปีเกิดเปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ รู้หมดเลยผู้ชายเป็นหมออ่ะเป็นพราหมณ์อ่ะบอกอยากรู้อะไรถามมาได้เลย คำถามแรกเลยว่า หมอพราหมณ์ ผมจะตายเมื่อไหร่โอ้ ผมตายอายุเท่าไหร่เขาบอกเขาไม่ถามเราแบบเนี้ยแล้วมันจิตใจมันตก คุณอ่ะ ตายเกิน65แล้วกัน65 60ก็พอแล้ว อยู่ทำไมเบื่อที่หายทุกวันเนี่ย แม่งทำมาหากินกันใช่ไหมเดินหัวตะชนกันเนี่ย คำถามที่สอง ตลอดชีวิตผมเนี่ย ตั้งแต่วันเนี้ย จนตายเนี่ยมีโอกาสรวยไหม มาบอกรวยมีโอกาสรวย คุณจะรวยจริงอายุตั้ง50อ่ะ ถึง51อ่ะแต่ยังไม่51นะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้เหรอ ผมอายุ47
เหรอ
พี่ผมปีเดียวโอ้น้องผมปีหนึ่ง
เนาะมึง แต่ผมไม่แก่เพราะอะไรผมไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำนาไร่สวนเนี่ย ไม่ได้ทำนาไร่สวนลูกคนจีนเนี่ย เรียนหนังสืออย่างเดียวอ่ะ เนี่ยเพื่อนบอกสมบูรณ์มากบอกไม่แก่ทำไมไม่แก่วะก็ไม่รู้เลย แล้วบอกผมแดงด้วยไม่ได้ย้อมนะ ใช้แชมพูอ่ะแฟซ่า แต่ก็แรงอยู่นะ ให้มันแรงนะกัดแรงมากเลยแล้วหวีทุกวันนะเฮ้ยมันแดงไปเฉยเลย แปลก แต่อย่าเพิ่งหนีนะมันเพิ่งหนีไปไหนนะตรงนี้ได้ตังค์คน30,000